สวัสดีครับ วิธีการใช้เป๋าตังเปย์ซื้อเออสินค้านะครับ โดยใช้คูปองนะครับกับร้านค้าถุงเงินนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันครับว่าทำยังไงกันนะครับผมก็มาแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับผมแล้วก็ ทำการเติมเงินเรียบร้อยนะครับของเป๋าตังเปย์นะครับผมเข้าไปที่เป๋าตังเปย์นะครับเมนูหน้าหลักของเป๋าตังเปย์นะครับคลิกเข้าไปได้เลยครับผม เมื่อทำการคลิกมาแล้วนะครับ ก็เติมเงินให้เรียบร้อยนะครับสำหรับพี่ๆที่ยังไม่เติมเงินก็ทำการเติมเงินนะครับ กดคำว่าเติมเงินได้เลยครับ สำหรับใครที่ มีเงินเรียบร้อยก็สามารถทำการใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม เมื่อทำการเติมเงินเรียบร้อยนะครับ ผมก็กดไปที่เก็บคูปองนะครับ เพื่อจะไปใช้ ในเป๋าตังเปย์นะครับผมก็มาที่ส่วนลดนะครับผม อันนี้จะเป็นร้านค้าถุงเงินนะครับ เฉพาะร้านค้าถุงเงินนะครับ เรากด เข้าไปที่ ส่วนลดสิบบาทนะครับผม อันนี้จะใช้ผมจะใช้ส่วนลดสิบบาทนะครับ โดยจะ ดูยอดตรงรายละเอียดคูปองนะครับว่าจะแจ้งว่าใช้คูปองลดสิบบาทนะครับ เมื่อชำระสินค้าและบริการผ่าน wallet เป๋าตังนะครับ ตั้งแต่ห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับ ก็คือยอดห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับผม อย่างเช่นห้าสิบบาทนะครับเราก็จะจ่ายสี่สิบบาทลักษณะนั้นนะครับผม ก็ทำการเก็บคูปองนะครับ ทำการกดเก็บคูปอง เมนูต่อมานะครับจะขึ้นเมนูสแกนจ่ายด้วยเป๋าตังเปย์นะครับเรากดสแกนจ่ายได้เลยครับผม มาถึงเมนูต่อมานะครับก็คือจะขึ้น สแกนจ่ายนะครับ ตรงนี้ก็มาดูครับมาดูด้านล่างนะครับก็จะมีให้เลือกนะครับว่า เป็น G Wallet ของเราเองนะครับ หรือจะเป็นเป๋าตังเปย์นะครับ เราเลือกคำว่าเป๋าตังเปย์ได้เลยครับ แล้วก็ทำการสแกนจ่าย คิว อาร์ Code ของทางร้านค้าของถุงเงินนะครับผม ทำการสแกนให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เมนูต่อมานะครับ ถึงขั้นตอนการจ่ายบิลนะครับ มาดูตรงนี้ครับ สังเกตข้อความสีแดงๆข้างล่างนะครับที่เขียนว่าคูปองส่วนลดสิบบาท ไม่ตรงเงื่อนไขตรงนี้เราไม่ต้องตกใจนะครับ เราทำการระบุจำนวนเงินก่อนนะครับ ที่ว่าต้องการจะจ่ายค่าสินค้านะครับ เมื่อระบุเรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นคูปองส่วนลดสิบบาทเป็นสีเขียวนะครับผม ตรงนี้เราก็ทำการตรวจสอบรายละเอียดนะครับ ว่าจำนวนเงินนะครับที่จ่ายสินค้าถูกต้องนะครับ คูปองลดสิบบาทนะครับที่เราใช้ไปนะครับ ค่าธรรมเนียมก็ไม่มีค่าเสียอะไรนะครับ แล้วก็ทำการใส่รหัสพินหกหลักนะครับผม เมื่อใส่รหัสพินเรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นทำรายการสำเร็จตามหน้าจอนะครับผมทีนี้ก็จะเป็นการจ่ายเป๋าตังเปย์เข้าถุงเงินแล้วนะครับผมก็จะมีให้เพิ่มรายการโปรดเข้าไปอีกซ้ำได้นะครับ สามารถทำซ้ำรายละเอียดทำซ้ำได้ แล้วก็ขอบคุณครับพี่ๆที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ